ไลจังหวัดปทุมธานีครับ ซึ่งเราสองคนนะครับในวันนี้ได้รับเกียรตินะครับเป็นพิธีกรในการดำเนินรายการนะครับ การแข่งขันการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งนะครับ ซึ่งงานในวันนี้นะครับเราจัดภายใต้ชื่องานที่ว่า สุดยอดเด็กไทยก้าวล้ำสู่ผู้นำอาเซียนครับ
สุดยอดเด็กไทยก้าวล้ำสู่ผู้นำอาเซียนค่ะ ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ
ครับและก่อนที่เราจะไปเริ่มการทำการแข่งขันนะครับ ขอแนะนำท่านคณะกรรมการนะครับ ผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสามท่านนะครับ เริ่มที่ท่านแรกครับ
ท่านแรกนะคะ ครูณรงค์นุตะสรินหรือชื่อในวงการค่ะ ครูหมูตะวัน ท่านที่สองนะคะ ครูรุ่งเพชรแหลมสิงห์ค่ะ และท่านสุดท้ายค่ะ ครูดำรงวงทองค่ะ สำหรับรายละเอียดและสำหรับวิธีการดำเนินการและรายละเอียดหลักเกณฑ์การแข่งขันนะคะ เพลงที่ใช้ผู้เพลงที่ผู้เพลงที่ผู้เข้าประกวดใช้ค่ะ หนึ่งเพลงโดยผู้ร้องเนี่ยเลือกมาเองเป็นเพลงลูกทุ่งตามต้นฉบับเท่านั้น ไม่มีรีวิวหรือแดนเซอร์ประกอบเพลงค่ะ
ครับและผู้เข้าแข่งขันนะครับจะต้องนำแถบบันทึกเสียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี ดี หรือเสียงดนตรีประกอบการร้องนะครับ มาเองและต้องสามารถตัดไกด์เมโลดี้ออกได้ด้วยนะครับ หากว่าไม่สามารถตัดไกด์เมโลดี้ออกได้นะครับ ทางท่านคณะกรรมการนะครับจะไม่พิจารณาคะแนนให้ครับ
ค่ะ โดยที่ผู้เข้าแข่งขันนะคะ ต้องส่งเนื้อร้องให้กรรมการจำนวน สามชุดค่ะ และแต่งกายด้วยเครื่องแบบนักเรียน กรณีที่เกิดการผิดพลาดนะคะ อนุญาตให้เริ่มต้นใหม่ได้ค่ะ ทั้งนี้ไม่เกินวรรคที่สองของท่อนแรกค่ะ กรรมการจะหักคะแนนตามกรณีที่ผิดไป
ครับสำหรับเกณฑ์ของการให้คะแนนนะครับ คะแนนทั้งหมดรวมเป็น หนึ่งร้อย คะแนนเต็มนะครับ ประกอบไปด้วยน้ำเสียงความไพเราะนะครับ สามสิบ คะแนนครับ เทคนิคการขับร้องนะครับ อีก ยี่สิบ คะแนนครับ
จังหวะทำนองถูกต้อง ยี่สิบ คะแนนค่ะ อักขระวิธีถูกต้องอีก สิบ คะแนน
บุคลิกลีลาอารมณ์เพลง สิบ คะแนนครับ ความยากง่ายของเพลงนะครับ อีก สิบ คะแนน ซึ่งรวมทั้งหมด หนึ่งร้อย คะแนนครับ
สำหรับเกณฑ์การตัดสินให้คะแนนนะคะ ร้อยละแปดสิบถึงหนึ่งร้อย ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองค่ะ ร้อยละเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงินค่ะ
ครับร้อยละ หกสิบถึงหกสิบเก้า นะครับ จะได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดงครับ ซึ่งถ้าต่ำกว่าร้อยละ หกสิบ นะครับ จะได้รับเกียรติบัตร เว้นแต่ความเห็นของท่านคณะกรรมการนะครับ จะมีความเห็นเป็นอื่นครับ
ซึ่งการตัดสินของท่านคณะกรรมการทั้งสามท่านนะคะ จะถือเป็นที่สิ้นสุดค่ะ
ครับมาถึงการแข่งขันในประเภทแรกนะครับ จะเป็นการแข่งขันในประเภทของมัธยมศึกษาตอนต้นหญิงนะครับ
หญิงค่ะ
เริ่มด้วยลำดับที่หนึ่งนะครับ เด็กหญิงละวันละวัดสอนพลายสวัสดิ์นะครับ จากโรงเรียนสตรีวิทยา สังกัดสพมเขตหนึ่งกรุงเทพมหานครครับ
กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ หนูชื่อเด็กหญิงลวสรพลายสวัสดิ์ค่ะ อายุ สิบสี่ ปี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนสตรีวิทยากรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้หนูจะมาขับร้องในบทเพลง อีแหววสิ้นหวังศิลปินต้นฉบับคุณนุจรีศรีราชา เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ เห็นรถเก๋งรถกระบะเกะกะตา หน้า บ้านเพื่อนนั่นนา เข้ามาทำไม อยากจะรู้จริงๆดิ่งขึ้นไป เจอเพื่อนเราแฟนเราพร้อม ผู้ใหญ่ ใจหาย ว่า ถูกหักหลังเสียแล้วอีแวว เออ ถูกหักหลังเสียแล้วอีแวว ลงบันไดไม่เอ่ยน้ำตา แหวนวงน้อยสวมนิ้วนั่งขนา มันเป็นภาพบาดใจ เสียจริงน้อย เพื่อนรักกันแท้แท้แม่ ทำได้ รักกันแทบตายเพื่อนน้อง เพื่อนน้องไม่เคยคิดสักนิด จะผิดคอ ไม่เคยคิดสักนิด ว่าตัวพอ จะกลายเป็นตัวบอ สารแอวแมวแอบขโมยปลาย่างทั้งที่รู้ แอบขโมยปลาย่างทั้งที่รู้ เจ้าของเขามีอยู่ซึ่งไม่ใช่ใคร เราก็ไว้ใจเพื่อนจนเกินไป แฟนมาบ้านที่ไร ให้ต้อนรับ ให้ต้อนรับขับสู้ เลี้ยงดูแฟน ให้ต้อนรับขับสู้ เลี้ยงดูแฟนเพื่อนก็แสนจะแสบแอบปูเสื่อให้เขานั่งเขานอนนอนในเครือความเป็นเพื่อนไม่เหลือ แม้ เยื่อใย ขอบพระคุณค่ะ
ลำดับที่สองนะคะ เด็กหญิงสุพิศราหนูประกอบค่ะ